อันดาจะมากวาดบ้านนะคะ กวาดบ้านโชว์ค่ะ ตอนแรกเราต้องกวาดใยแมงมุมก่อนนะคะ อันดากวาดบ้านให้แม่หน่อยลูก กวาดบ้าน กวาดบ้านทำยังไง กวาด กวาด กวาดเร็วๆกวาดบ้าน ช่วยแม่กวาดบ้านหน่อย ทำยังไงลูกกวาดบ้านนั้น
ไม่ใช่เอามือกวาดนะ
เออ กวาดลูกกวาด สาเหตุที่อันดาหอนนะคะ เห็นธงชาติไทยปลิวค่ะ ค่ะ กวาดบ้านทำยังไงคะ ไปกวาดบ้านก่อนไป เออ กวาดบ้านลูกกวาดบ้าน กวาด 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 อันดาก็จะกวาดบ้าน ช่วยแม่ทำงานอะไรกวาดบ้านเร็ว ไม่ต้องลงมา ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวมดกัด กวาดบ้านลูกกวาดบ้าน กวาดบ้าน ไหนช่วยแม่กวาดบ้านไงคะลูก อืม กวาดค่ะลูกกวาด อ่า อ่า อ๋อ ไม่เอาลูกอันนั้นกางเกงป๊าป๊าไม่เอา กวาดบ้านเร็วกวาดบ้าน อ่ากวาด กวาด กวาด โอ้ เก่งจัง
ขึ้นแล้ว ปรากฏมาก
พี่นุ่นไปอยู่ใกล้ๆเร็ว
ยังไหว
เหนื่อยแล้วค่ะ ต้องพักก่อนนะคะ